นี่ครับทุกท่านครับในรถ Ford Ranger ตัวล่าสุดนี้ครับ ตัวท็อป หน้าจอเดิมเราก็สามารถจะใส่กล่อง AI Box แบบนี้ครับ เสียบเข้าไปที่ช่อง USB แบบนี้เท่านั้นครับ เราก็สามารถที่จะดูทั้ง YouTube แบบนี้นะครับ หรือจะมีลูกเล่นอื่นครับ ทัชสกรีนไม่ยากครับ กดกลับออกไปครับ นี่ครับ Netflix ก็ได้ ดูทัชสกรีนครับ ไหลลื่นครับ แล้วก็ เราก็สามารถจะมีทั้ง Google Map นะครับ แบบนี้ มาที่ มิลานนะครับ ลอง search ดูครับ มิลานราชพฤกษ์ นี่เลยครับ GPS ก็จะนำทางมาที่มิลานราชพฤกษ์ได้เลยครับ
มาถึงแล้ว
แต่ตอนนี้อยู่ที่นี่แล้วครับ ก็อย่างที่เห็นครับ โอเค กลับออกไปครับ กลับไปดู Netflix ก็ได้ ก็ถือว่าความไวความเสถียรได้ระดับหนึ่งเลยครับ นี่ครับ Netflix โอเค กลับมาที่ YouTube ครับ นี่ครับ เราก็สามารถติดตามข่าวสารอะไรต่างๆได้เลย ผมว่าการใช้ AI Box ในนี้ก็ถือว่า work มากครับกับระบบนี้ใน Ford Raptor ตัวล่าสุด โทษครับ เป็นใน Ford Ranger ครับ Raptor ยังไม่ออก โอเค ใครที่สนใจกล่องแบบนี้ก็สอบถามได้ครับ ที่ Mirage Audio รวมถึงทั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ ที่เสียงดีๆ แล้วก็ไม่เปลืองเนื้อที่แบบนี้ครับทุกท่าน